ใจเย็นๆเด้อแม่เด้อแป๊บหนึ่งอนุรักษ์สกอนตอนนี้ เออละนอ ลามทำเอ้ยแก่มายอำทำอำทำเอ้ยแก่มายอำทำตาคำซ่อนเล่ขันบ่มักเจ้าเน่บ่ลำซ้ำ โอ้โห ละนอ นวลนวล เอ้ย ละแม่นว่านอนายมือนี่ฉันมาเห็นเจ้าภาพตกแต่งหัวใจย่อนยังแย่งคือนี่ดีฉันจุลีลัดเคยได้ไปลำงันเจ้าภาพไล่บนบ่เห็นว่าใส่ซองคือนี่ดังเห็นตลอดบ่ริมเวนคุมปังวางทินสวยสะอาดเอานี่คุมกวงล่วงผ่ามเบิ่งบันไดก็งามแววตาสั่งงาสมหลายเด้สมกับน้ำเพิ่นว่าเนียงหุ่มกองบุญจ้างจุลีรัตอีกที่รุ่นเสียวแต่ไข่อ่อจนฉันพอใจด้วยศรัทธาตกแต่งตกแต่งแปลงปลาลำหาบเกียงเตรียมตู้หมูเตียงมีคบเกียงเฮียงโหไตมีคบเกียงละเฮียงโหไตเพ่ปะไก่ซุ่มผ้าปีประโปงลงไหว ในพามเพียงเสียงตะเกียงไต่ซอง ในพามเพียงเสียงตะเกียงไต่ซองอุปกรณ์พี่น้องมองได้ทั่วถึงอึงตึงกวงปวงชาติชาวชนอึงตึงกวงปวงชาติชาวชนคนบ่มีล่ามลูกกลางงอกันแน่นบางคนเปลี่ยนก็มีกันห้องนั่งบางคนเปลี่ยนมีกันห้องนั่งบางคนนั่งทอดเทิงอิงเท่าไก่เสาพวกผู้เฒ่ากะปั่นแบ่งเป็นซุ่มพวกผู้เฒ่ากะปั่นแบ่งเป็นซุ่มมีสุขุมสุขาระเบียบการเป็นกาวเศร้าใส่สู้บ่สู้สีอื่นดาเศร้าใส่สู้บ่สู้สีอื่นดากิริยาเรียบร้อยผู้ชายหน่อยบ่ส่งเสียงเรื่องมูนี่ตามที่เคยเห็นมันหลุดเป็นเสียงแซวแต่เห็นมาแล้วเซลซุ่มทาบางคนก็เอื่นใส่เซลซุ่มทาบางคนก็เอื่นใส่ใส่หมอลำจุลีรัตกูอยากจับต่อกลเล่าดีบากามีมาบ้านนี้สุภาพดีปานยัง มาบ้านนี้สุภาพดีปัญญังวางกุศลจริงๆว่าญายิ่งสายพร้อมอีกอย่างหนึ่งขอบพระคุณเด้อค่ะ เด้อค่ะลังเธอมีงานหน้าสิมาลำให้ไม่ขันพ่อใหญ่อยากได้ไม่ใหญ่อยากได้ให้ไปว่าบ่ว่ายัง ถ้าอยากให้ไปว่าบ่ว่ายัง คอยเว้าคอยจ่าพี่น้องมาลองมาล่ำมือนี้มาพออีพออีแม่อีพี่น้องบ้านเฮาสิบนิ้วของหมอลำจุลีรัตน์งามเวทีขอกราบขอไหวไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวน้องมือนี้มีโอกาสมาลองมาลำ เพื่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสานสืบห้อยตาว่าห้อยปูหรือว่าสืบสานก่อนลองก่อนล่ำของแม่คู่เพิ่นไว้ว่าสันทอเพิ่นบอกไว้ว่าสันทอฉะนั้นแล้วเพิ่นว่า หมอลองหมอลำมือนี้ลูกเต่ามาลองมาลำ ให้กะยาเฝ้าตีดีกะยาเฝ้าย่องให้ไว้หูฟังหูเบิ่งสะก่อนนอแม่นอผู้ขาไม่อ่อนทอนไปบอกกล้ารับร่องห้องตูว่าสีดีสีดังไปได้พนาวา ขั้นแม่นเปรียบใส่ไก่ก็คือไก่เฮี้ยนขันขั้นแม่นเปรียบใส่ฟันก็คือฟันผู้เฒ่ากัดหยังบ่เข้าพอมันโยกมันคอนขั้นแม่นเปรียบใส่ดอนก็แม่นดอนขี่กระต่ายพนาวาอุปมาง่ายๆคือคนถูกกับคนมีเพิ่นว่าคนถูกนั้นบ่ว่าแต่สิมีปืนอยากให้บินบนหอกะบ่มีคนย่านเพิ่นว่าคนมีนั่นเฮ็ดอีหยังมันกะคองแม่นสิสวมสวยเกกะยังเหลื่อมกลัวท้องพนาวาคือจังคนผู้หาอยากขี่รถมอเตอร์ไซค์เลี้ยวไกลๆรถคือลิงนางขอนสะแบงลมคือจังคนผู้หาอยากตัดจอนน้ำเพิงเบิงมันเขินถือลือคือควายตู้ใส่อาหาร แม่นว่าทอนายมือนี้เจ้านี่และเจ้าสิทธิ์แม่สวงลำดีนักกะวีหัวสูงยอดดอยผู้คอยราคาลำลายลอยเสียงดีมีซื้อนั้นคุณพ่อคุณเขาลือสถานหานกาเก่งก่อนฟอนกะเหี่ยวฟอนกะเหี่ยวมีมัดเดียวมัดซอยมีมาซอยมัดทุบปลูกพันหันกาหมอลำให้ดินฝ่าเห็นพระนางเอื่นแม่เอื่นแม่แง่บักได้มาทางมองกองกลหนไตคายมาแข่งคายมาแข่งไม่ล่มแบงแดนแก้วแดนแก้วแถวเวียงจันทร์ซ้ำเหนือท่าเรือเขาหอพ่อปานมาเห็นสร้างหลวงพระบางใส่หอนนั่นคุณพ่อพวกหมอลำเดือดร้อนเห็นข่อยเล่นนี้ดีหอดขี่หอดเหี่ยวของนางดีหอดขี่หอดเหี่ยวของนางแต่มาบ่กินหมู่คนใหญ่ไปแถวเมืองเนื้อจางว่าน้องเมืองไตหรือมูลป่าโมกสุกหมอลำเทพนั่นพันเก่าเน่าไต ยกยางง่ายออกท่าพาที่ดีละบ่มีไผเหมือนเปียบปังวางเท่าเบายองเคียงเสียงตีนบ่มีฝืดบ่มีอืดอาดเอ็นสปริงตีนว่องไว ลำลูกไม้ลำลูกไม้ไหวพีบยีบก่อนอุทาหอนชาดุกยกมาก่อนตูตูหนังสือลือพยันหันกำหันคำบ่มีผิดจักคำเสียงน้อยเสียงใหญ่ เสียงใหญ่ตาไหลจุดมือวือเจ้าเหงาห้องยองยองเกียงเสียงป่าบ่มีอาบยองยองเกียงเสียงป่าบ่มีอับมือสลับกันนับเหยียบฟางกลางคูหูตาสู้ขยับวิวคิวกันหูตาสู้ขยับวิวคิวกันหัวบ่ทันพองให้หงผู้ฟัง ผู้บ่พอจักเถื่อมาเห็นเส้นปานกบตาเขือลูกเมียป้าทิมตกบทยิ้มละไมละมุนลุ่นไม่ รุ่นไม่หนากะใสซองเกียกสำเนียงเบามวนดีลูกกะของลูกของปานสมางปานคุณนางในกุ้งนุ่งกระโปงทรงกูนาละกะสู้ทาแป้งสุบแดงท่าศาสตร์วาสนาทรงให้ลำได้สื่อเสียงกำลังเพียงดาวสร้างดาวสร้างห่างคนยองนำจูลีลัดนางไปลำฝักฟ้ามานี่ได้สี่แสนสี่แสนละมานี่ได้สี่แสนสีนานวลแคนมวนไว้ก่อนเท่านั้น นา
อันนี้เป็นจังหวะ ของทั้งสันนะหรือว่าล่ำเดินทั้งสันต่อไปจะเป็นทั้งรองค่ะอยู่ในสุดตามร้อยบาทองค์พระศาสดาค่ะ แต่ว่าสิบ่ได้กล่าวตอนแรก บ่ได้กล่าวประสูติตรัสรู้นะคะสิมากล่าวเอาตอนเนี่ยเสวยวิมุตติหรือท่องแดนพุทธภูมิ และก็แม่บุญสวงกสิล่ำเพลงที่หกนะคะเป็นก่อนที่หกก่อนสุดท้ายอยู่ในชุดนี้นะคะคือแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเพื่อสิเป็นสักขีพยานเพื่อสิเป็นสิริมงคลของประเทศไทยของเฮาเพื่อสิได้เอาชนะโรคภัยไข้เจ็บ สมุนไพรเฮาก็แน่วแน่อยู่แต่ว่าเอาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณตัวนี้เข้าไปซอยอีกขอให้ไปมาหาสู่กันปลอดภัยได้ตลอด ให้มีเหือมีแห้งให้แข็งแรงสุขภาพร่างกายดีหาอยู่หากินให้ปลอดภัยจากเชื้อต่างๆประเทศไทยของเฮาจงเจริญเพราะ ก่อนลำในสุดตามร้อยบาทองค์พระศาสดาค่ะเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
โอ้ยละน้อ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องขวมฟ้าเอ้ยฟ้าห้องขวมความชมพูทวีปอยู่ เห็นแต่ห้อยพระบรมมาคูน้ำผู้ผาและป่าไม้ สถาไทย เพียพระธรรมสถาไทย เพียพระธรรม เอ้ นอ โอ้ยนอ โอ้ย เฮ้ย นอ เออจังสันละทานผู้ฟังลำเอ่ยเหลียวเปกำเห็นโพสีแสนงาเมืองพุทธคยาเจดีย์สูงเสียดฟ้า สถาตังตังอันตาบอนนี่ละบอนองค์พระแผ่นฟ้าสิ้นกิเลสอาสาวะเป็นสัมมา โคตมะอยู่ห่มโพสีแก้วพระองค์ทำเพียรแล้วหกปีเต็มอยู่กับพี่สิ้นราคาโลกีตัสรู้เรียบร้อยเป็นเจ้าวนอไต อรหันต์องค์เอกได้อยู่ในโลกเมืองมนุษย์ท่านเสวยวิมุตติอยู่ห่มโพเจ็ดมือเดินจงกรมแล้วยืนนิ่งหลิงโพทองแง่งซอง เดี๋ยวนี้เห็นตั้งแต่มองเจดีย์ตั้ง บ่อนท่านยืนหัวอกตันตีบตื่น ตีบตื่นเห็นห้อยทานพระมูนี้อันนี้มีสาเจดีย์ที่พระองค์ทรงนิ่งไปวิหารสถานที่ลุ่มพินีที่ประสวดเห็นเสาหินอโศกตั้ง ฝังไว้ดอกที่ไม้ บอนนี้ได้มีเสาสุดทรงสีซื้อเสาโบกคอละนี้ที่พระองค์ทรงล่างพระมารดายืนนิ่งก็นั่งลังตั้งเทียงวิสาขามือนั่นพระจันทร์เจ้าก็เล่าเต็ม ในมือนั้นวันประสูติพระโคดมได้เกียรติวันพระมารดากะเล่าไต่ไพ่ซอยวอยวอยขึ้นดาวว่าดึงลิงลำพระจอมทำเป็นกำพา มารดาเจ้ากะบ่มีออกจากนี้ไปเบิ่งป่ามหาวันป่าอิสิปตนะมฤกทายวันดุงดันเดินดันเห็นแต่ห้อยพระองค์ท่านเทศนาสอนสั่งให้ปัญจมาคีฟังแต่ปฐมแรกเริ่มเดิมเข้าพุทธกาลเดี๋ยวนี้ท่านเป็นสถูปเจดีย์องค์มูนี้จำพรรษาอยู่ป่าดงคงนี้กับปัญจวัคคีย์เป็นภิกษุทั้งหาเดิมดาแต่ก่อนหมู่พ่อลุงเอ๋ยอยู่พระราณสีเสือว่าเจ้าคันที่เป็นเจดีย์น้อตั้งไว้ สถาไทย ให้เจือเอาสถาไทย ให้เจือเอาเด้อไทยเฮา โอ้ยน้อโอ้ยน้อ โอ้ย น้อ ค่ะอันนี้เป็นเริ่มแรกเพราะว่ามันเชื่อมต่อกันเอาเครื่องหนึ่งค่ะพี่น้องอ่ะบัดนี้ก็ฟังพี่จุลีลาต่อ ทองแดนโอเสวยวิมุตติวังหันน้องสาวหลาเอาแล้วทองแดนแต่ว่าได้เครื่องหนึ่งบัดนี้เอื้อยต่ออีกเครื่องหนึ่ง